สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์หกโมงเย็นนะคะ อยู่กับเอมสาธิดาและอู๋ธีรยุทธที่นี่เลย PPTVHD 36 กับรายการ Pop News นั่นเองค่ะ
ครับผมนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเรามีข่าวช็อกมากจริงๆนะฮะกับสองอัจฉริยะในสองด้านเลยนะครับคนหนึ่งก็เป็นอัจฉริยะด้านการกำกับนั่นก็คือพี่เติมชนินทร์นั่นเองนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนี่เป็นศิลปินที่เราก็ได้ฟังเพลงฮิตของเขามาเยอะสำหรับพี่แชมป์สุภวัฒน์นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์เนาะศิลปินแล้วก็เป็นผู้บริหารอีกด้วย
ใช่ เป็นดีเจด้วยนะค่รับกับการจากไปของทั้งสองท่านนะฮะวันนี้ก็เลยประมวลภาพแล้วก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงความทรงจำแล้วก็ผลงานของทั้งสองท่านด้วยนะครับไปชมกันในช่วงนี้
ใช
Talk of the Town ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาวงการบันเทิงได้สูญเสียสองบุคคลคุณภาพไปอย่างไม่มีวันกลับนั่นคือเติมชนินทร์ผู้กำกับละครชื่อดังที่ตัดสินใจจบชีวิตลงเนื่องจากอาการป่วยรุมเร้าโดยเติมชนินทร์ได้ฝากผลงานไว้หลายต่อหลายเรื่องอาทิบริษัทบำบัดแค้นจันเอ๋ยจันเจ้าเพลิงบุญและแรงเงาทั้งสองภาคซึ่งเรื่องนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลนาฏราชสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกด้วยค่ะซึ่งนักแสดงที่เคยร่วมงานก็ต่างพากันโพสต์ไว้อาลัยในการจากไปครั้งนี้และยกให้เติมชนินทร์เป็นผู้กำกับชั้นครูค่ะอีกหนึ่งคนคุณภาพที่จากไปอย่างกระทันหันคือแชมป์สุภวัฒน์เจ้าของเพลงนอนน้อยและที่ฉันรู้โดยแชมป์ยังเป็นโปรดิวเซอร์ในผลงานต่างๆของหลายศิลปินอีกทั้งรับหน้าที่ดีเจที่คลื่น เม็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด ซึ่งล่าสุดเขาได้รับตำแหน่ง Head of Music ของแอปพลิเคชันชื่อดัง TikTok อีกด้วยนอกจากนี้แชมป์สุภวัฒน์ยังเตรียมเข้าพิธีวิวาห์ในช่วงต้นปีหน้าหลังจากคุกเข่าขอแฟนสาวไปเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามทางรายการ Pop News ขอแสดงความเสียใจและร่วมเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองครอบครัวมาณที่นี้ด้วยค่ะ
เอ็มเชื่อว่าทั้งผลงานนะคะรวมถึงทั้งละครที่พี่เติมกำกับเพลงที่พี่แชมป์ร้องนะคะก็คงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนั่นเอง
ครับ ใช่ครับแล้วก็จริงๆอยากจะให้ใช้เวลากับคนที่เรารักทุกวินาทีให้มีค่าจริงๆนะน้องเอมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
วันไหนจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกันประโยคไหนจะเป็นประโยคสุดท้ายที่ได้พูดกับคนที่เรารักนะฮะ
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าที่คุณพ่อพี่แชมป์พูดเราก็สะเทือนใจเหมือนกันนะที่พี่แชมป์ยังคงหัวเราะอยู่เลยแล้วอยู่ดีกินข้าวอยู่ก็ล้มไป
อืม ครับ ใช่ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองครอบครัวด้วยนะครับ
อืม ไปต่อที่ Ambassador ของ PPTVHD 36 ดีกว่านะคะเธอคนนี้เลยพี่ปุกลุกฝนทิพย์งานนี้เห็นบอกว่าโอ้โหขอแซบซะหน่อยหลังจากที่กักตัวอยู่นานนะคะอยู่บ้านสามเดือนเลยงานนี้ขอไปเที่ยวทะเล
อืม ครับ การกักตัวมีผลอะไรกับเธอไหม
ไม่มีนะก็อาจจะเหงาเหงาหน่อย
ไม่น่ามีเนาะ คนอื่นที่น้ำหนักขึ้น
เนี่ย
ใส่บิกินี่แล้วอาจจะไม่มั่นใจเธอคนนี้
คุณดูรูปสินี่เลยกักตัวนะคะ
โอ้โห
ที่พัทยางานนี้เจ้าตัวบอกว่าเก็บกด อย่างที่บอกไปว่าอยู่บ้านมา สาม เดือนนะคะ จึงขอไปชาร์จแบตให้กับตัวเอง
ครับ
แถมยังจัดนี่เลยโหเป็นเซตก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ารูปเซตเนี้ยใครจะเป็นคนถ่ายให้นะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าคิดถึงการถ่ายบิกินี่มากๆ ใส่บิกินี่มากๆนะคะ เพราะไม่ได้ใส่มานานตั้งแต่ทริปมาลดีฟเลย ส่วนพระเอกคนสนิทหลายคนก็จับตามองนี่ คุณไม้ภัทรเดชนั่นเอง
โอ้โห
เห็นรูปแล้วจะเป็นยังไง
แน่น
เธอก็บอกว่าพี่ไม้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ชมว่าสวยนะคะ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ ไปเที่ยวแบบเนี้ยก็ดูก็รู้ว่าไปด้วยกันทำไมไม่เห็นรูปคู่กันเลย เธอก็บอกว่าก็ต้องรอฝ่ายชายตอบบ้างละกัน
เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนตอนนี้คือก็แบบอยากพักผ่อนแบบว่าที่มันออกนอกบ้านเนาะเพราะว่าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเราก็อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออแบบบอกครอบครัวว่าเฮ้ยไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยไปแบบไปต่างจังหวัดกันไปทะเลแล้วก็อาจจะแบบไปใน location ที่ไม่ได้เจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ยังการ์ดอย่าตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปพักผ่อนแต่ก็เลือกแบบโรงแรมที่แบบเฮ้ยเราสามารถอยู่ได้ในบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังก็ยังเรียบร้อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบเฮ้ยข้างๆอะไรอย่างงี้ก็มีแค่สองชุดค่ะลงหมดเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียบร้อยเหรอ แล้วขออนุญาตคุณคนนั้นหรือยังครับ
ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ
เขามี feedback กลับมาว่าไงบ้าง
ก็ดีดีสวยดีนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกไปเมนสิจ้าอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าเออต้อง
ตีไม่ได้เอาไม้เรียวตีนะ
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี ไม่ตีไม่ตีค่ะ
เออมีคนอยากเอาไม้เรียวมาตีไหมจ๊ะ
ก็มีแบบแฟนคลับบอกว่าพี่ปุ๊กแบบเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรเยอะกันไปป้าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าไม่เยอะหรอกเบา
รอก็เรียกให้แฟนๆให้หายคิดถึงเนาะกับ
ๆใช่เพราะตั้งแต่มาลดีฟก็ยังไม่ได้ไปทะเลเลย
นอกจากนี้ฮะ เธอยังอัปเดตถึง สอง สมาชิกในครอบครัว สอง ตัว
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อืมน้องคริสติน แล้วก็น้องคริสตี้นั่นเองเป็นน้องหมานะครับ ที่ไปซื้อมาเลี้ยง เธอบอกว่าเนี่ยแก้เหงา จนตอนนี้เนี่ยเวลาคนเจอหน้าเพื่อนคนรู้จักใดๆเนี่ยเวลาเจอก็จะถามถึงน้องทั้งสองตัวนะ
ไม่ได้ถามถึงเธอแล้วนะว่าเป็นยังไงสบายดีไหมถามว่าคริสตินกับคริสตี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ อุ้ยดูสิน่ารักจริงๆนะฮะ
นะ
อ่ะ ฟังเสียงเธอตอบถึงเรื่องของน้องทั้งสองตัวหน่อย
ถามถึงหมาว่าเป็นยังไงบ้างผมสีอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเรียวมาเล่นที่กองด้วย
ใช่ก็เอามาทุกวันค่ะทุกคิวอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติเอารถบ้านมาอยู่แล้วน้องๆก็จะอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
ดื้อสนไหมจ๊ะ
ซนมากจะบอกว่าช่วงโควิดเหงาก็เลยแบบเอ้ยไปซื้อมาคนละตัวกับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือแล้วใครตั้งชื่อให้จ๊ะ
เอ่อพี่สาวกับหนูช่วยกันตั้งค่ะคริสตี้กับคริสติน
เออแต่ว่าก็ตัวติดเราเราก็แบบคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงคือคิวหน้าต้องไปปรานบุรียังคิดอยู่เลยเนี่ยว่าจะยกกองดีหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นนะจ๊ะ <laughs> ไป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 แต่ว่าเดี๋ยวเอาเด็กๆไว้ในรถบ้าน
เคยอยากเลี้ยงเหมือนกันนะปอมปอมเนี่ย
ที่บ้านเราเลี้ยงพันธุ์อะไรนะ
หูแบบ ที่ว่าที่บ้านเลี้ยงชิวาว่าแต่เห็นไหมตอนนี้เริ่มแบบจริงๆเอ็มเป็นภูมิแพ้พอเวลาไปเล่นกับเขาเยอะๆแล้วเขาขนยาวอย่างเงี้ยก็จะมีอาการแบบฟึดฟัดนิดหน่อยอะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยบอกว่าเลี้ยงตัวเดียวพอ
อ๋อ อืม อืม อ๋อ ของพี่นี่ก็ภูมิแพ้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น
แพ้อะไรคะ
พี่ไม่ฝืนแพ้ขนหมาเนี่ยแหละฮะ
โอเคค่ะ
คือจริงๆอยากเลี้ยงเหมือนกันนะแต่ว่าที่บ้านแฟนก็เลี้ยงเจ็ดตัวแล้วทุกครั้งที่ไปก็คือมันมันจะเข้ามาใส่เราอย่างเดียวเราก็เลยกลัวไปด้วยเลย
อืม มีอาการอืม ค่ะ <laughs> ไปต่อกันดีกว่านะคะกับคุณหยาดทิพย์เธอคนนี้ก็เป็นอีกคนเลยที่เขาบอกว่าหุ่นดีตั้งแต่ไหนแต่ไร
นะครับอ่ะพักเรื่องหมาไว้ก่อนดีกว่า ครับ
แล้วก็หน้าเด็กตลอดกาลจริงๆนะคะงานนี้ก็บอกว่าขออวดหุ่นใส่บิกินี่ซะหน่อยย้ำบอกว่าเธอเองเนี่ยไม่ใช่เป็นคนเรียบร้อยนะ
เออ อืม เหรอ
อ่าเธอบอกอย่างนี้เลยนี่
อันนี้หงายไพ่ก่อนเลยนะ
เออใช่แล้วเธอบอกว่าปกตินะคะไม่ใช่คนเรียบร้อยอยู่แล้วเป็นคนมั่นใจเลยขอโชว์หุ่นบ้างนะคะนอกจากนี้ค่ะเธอยังถูกชมนะว่าโอ้โหทำไมหน้าเด็กตลอดกาล
เออ ครับ อืม
โดยหยาดก็บอกว่าขอบคุณทุกคำชมเลยนะคะส่วนตัวเองเนี่ยก็ดูแลตัวเองปกติเลยเหมือนคนทั่วไปใช่หรือเปล่าเอ็มว่า หุ่นขนาดเนี้ยเราต้องไปขอเคล็ดลับว่าเขาทานยังไงอะไรอย่างนี้บ้างนะเคล็ดลับของพี่หยาดเขาบอกว่าไม่ให้เครียดนะคะแม้จะมีข่าวเช้าแต่ตนก็บอกว่าไม่สนใจ
อืม
ก็ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้วถ้าไปทะเลอ่ะ
อืม
ก็ไม่ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วถ้าชมว่าสวยก็ขอบคุณแต่ก็ช่วงไหนผอมก็จะใส่ถ่ายใส่ถ่ายหน่อยช่วงไหนอ้วนก็จะไม่ใส่ไม่มั่นใจอะไรเงี้ย
อืม จริงเป็นไงบ้างเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่ลง
ก็ดีนะคนก็ชมว่าแซ่บมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกก่อนว่าคือไม่ได้ใส่อยู่ชายหาด มันเป็นโรงแรมเราเป็นห้องที่มันมีสระอยู่ในห้องคือถ้าใส่ออกไปแบบเดินชายหาดหรือเดินในโรงแรมก็ไม่ได้ใส่แบบนั้นก็คือใส่เสื้อกล้ามขาสั้นอะไรปกติแต่ถ้าอยู่ในห้องพักเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นน้ำแล้วก็ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเราหุ่นดีแบบพี่ทีพี่หยาดหรือว่าปุ๊กลุก
ใส่บิกินี่จัดรายการแล้วป่านนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นไปเที่ยวทะเลเราก็คงใส่เหมือนกันเรารู้สึกว่ามันก็เหมาะสมสถานที่สถานถูกที่ถูกทาง
เอาเหรอ เออ คือด้วยความที่พวกเราชาวไทยเนี่ย
ค่ะ
มักจะมองเรื่องการใส่บิกินี่ว่าคนใส่มักจะไม่เรียบร้อยเหรออันนี้เธอเองก็เลยออกมาออกตัวก่อนว่าเธอน่ะไม่ใช่เป็นคนเรียบร้อยนะ
คือ อ่ะถูกคือภาพมันอาจจะเหมือนแค่เสื้อในกางเกงในแต่คุณอย่าลืมว่าการไปเที่ยวทะเลบิกินี่มันถูกที่แล้วแหละ
อืม นะฮะก็อ่ะเอาเป็นว่าทำใจกว้างๆแล้วก็ดูกันไปเงียบๆอย่ามือลั่นอย่ากดไลค์เยอะนะครับผมเดี๋ยวคน
ค่ะ พี่อู๋ไง ดวนไปเงียบๆค่ะ ข้างๆ
ข้างๆเราจะรู้และมีปัญหาได้นะฮะอ่ะไปกันที่ซุปตาของเรากันบ้างดีกว่าสำหรับแม่อ้ำพัชราภานั่นเองนะฮะงานนี้ก็มีการแซว
ใช
สำหรับพี่เอศุภชัยนั่นเองนะฮะคือพี่เอเนี่ยใส่วิกนะครับแล้วก็คือแหมมันเหมือนผู้หญิงมากคือจริงๆผมเลื่อนผ่านลงไปแล้วนะใน
่
ไอ จี อ่ะ
ต้องย้อนกลับมาใช่ปะ
ต้องไถกลับขึ้นมาดูว่าเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเราตาฝาดหรือเปล่านี่เลย
ค่ะ นี่
นี่คือใครนะฮะแม่อ้ำก็ลงแซวนั่นแหละนะครับ
ตลกอ่ะ
เออมีการคอมเมนต์ด้วยนะบอกว่าฉัน unfollow นะใช้แอปอะไรไหนบอกทุกคนซิผ่านมากี่แอปซึ่งพี่เอก็ตอบว่าไม่ได้ใช้แอปเลยให้น้องยิปเนี่ยแต่งให้นะครับน้องน้องยิปนี่ก็คือเป็นน้องคนรู้จัก
ช่างแต่งหน้าเหรอเป็น
ต้องของพี่เอมี before กับ after ด้วยก็คือ
คือคุณอ้ำไม่จบไง
คือแขนมันเล็กผิดไปถนัดตาแล้วก็รู้สึกขอบประตูมันจะเอ่อบวมๆไงไม่รู้นะ
ใช่ใช่ คือเธอไม่จบเธอก็เลยขอแฉนะคะบอกว่าผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยมีการบีบภาพ before and after
อืม เรียกว่าเอบ้านเบี้ยวนะครับ
ใช่
เออแล้วก็เนี่ยจริงๆพี่เอก็เอาไปลงด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเด็ดจัดว่าเด็ดมากมันน่าเด็ดหัวไปทิ้งอันนี้คือแคปชั่นของแม่อ้ำนะฮะแล้วก็บอกว่ากว่าจะหลอกล่อขอรูปก่อนแต่งมาได้เนี่ยก็คือก่อนจะใช้แอปแต่งเนี่ยนะฮะก็เชิญทุกคนเลื่อนดูภาพถัดไปนะฮะนี่
ใช่
before and after นะครับ
พี่เอก็ไม่ยอมนะเข้าไปคอมเมนต์ตอบด้วยว่าพี่เอโดนแกล้งน้องอ้ำเอารูปไปขยายนะคะไม่จริงค่ะรูปจริงเนี่ยคือรูปแรก
นี่ก็เป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะของวงการบันเทิงนะฮะ
ใช่จริงๆ ก็เป็นคู่ที่เป็นผู้จัดการด้วยเป็นเพื่อนสนิทด้วยนะอยู่กันมาเป็นสิบปีแล้วอะ
อืม เวลาเขาทะเลาะกัน
ค่ะ
น่ารักนะคู่เนี้ย
ค่ะ
เออนะฮะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักก่อนดีกว่าช่วงหน้ามีข่าวของพี่วุ้นเส้นด้วยเห็นบอกว่า
ถูก
เธอเองเนี่ยทำผลิตภัณฑ์จริงๆขายหลายอย่างเลยนะสำหรับพี่วุ้นแต่ว่าโดนก๊อปนะฮะ
นี่ไงจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามค่ะ
อืม มาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองนะฮะกับ Pop News วันนี้อูเอมมาเต็มนะฮะไปกันต่อที่ข่าวของพี่วุ้นเส้นกันดีกว่า
คือต้องบอกว่าพี่วุ้นเส้นเป็นคนที่งานแสดงก็เยอะอีเวนต์ก็เยอะรวมถึงยังทำธุรกิจนะคะก่อนหน้านี้ก็มาเล่าให้เราฟังอะไรอีกค่ะ
ครับ ลืมไปอย่างหนึ่ง งานรีวิว
อ่ารีวิวเยอะจริง
โอ้โหเดือนหนึ่งนี่ไม่รู้กี่รูป
ใช่แล้วตอนนี้ก็ทำธุรกิจที่เรารู้กันดีนะคะหลายอย่างแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่โดนกระทบมากเพราะแบรนด์ของเธอเนี่ยเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าเครื่องสำอาง
ครับ อืม ครับ
หลายคนอาจจะเห็นว่าโอ้โหมีพรีเซนเตอร์หลายคนอยู่นะคะงานนี้บอกว่าโดนก๊อปปี้แต่ว่าเธอเองเนี่ยก็ห่วงผู้ผู้บริโภคนะคะว่าจะได้สินค้าไม่มาตรฐานซึ่งเขาบอกว่าที่วางขายตามท้องตลาดเนี่ยราคาถูกกว่าอีกด้วยนะคะและยังฝากเตือนด้วยคนที่ลอกเลียนแบบไปว่าทำแบบนี้ก็ไม่คุ้มเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยก็แตกต่างกันอยู่แล้วคนเคยใช้ต้องรู้แน่ๆค่ะว่าเป็นของปลอมเธอเองนะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจปล่อยผ่านไปเพราะได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ตั้งแต่โดนก๊อปปี้ผลิตครั้งแรกแล้วพี่วุ้นเคยเล่านะว่าตอนช่วงโควิดอ่ะก่อนหน้านี้ค่ะเขาก็กระทบเหมือนกันเพราะว่าสินค้าของพี่วุ้นเนี่ยมาจากต่างประเทศเห็นว่าโดนไปเป็นสิบล้านเหมือนกันอ่ะ
ใช่ อืม ครับ อืม ฮะ ใช่ โอ้หลักสิบล้านเลยนะ
ถูกลองฟังเสียงเธอดูค่ะ
ก็แก้ปัญหากันไปค่ะ เพราะว่าคือความที่เราขายทั่วประเทศมันก็ควบคุมยากนิดนึง มันก็จะเป็นอย่างนี้มาบ้าง แต่ไม่ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าของเราก๊อปยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนที่ซื้อไปจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแบบคือของปลอมจริงๆอะยากแต่ว่าเอาของไปทำแบบ ตัดราคาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คงจะมีทุกแบรนด์อยู่แล้วค่ะมีอยู่แล้ว อาจจะแบบ ผ่านไปได้แบบเอาตัวรอดได้ แต่ว่าก็คือจริง ๆ ก็ควรจะดีกว่านี้นึกออกปะอาจจะแบบติดเรื่องขนส่งบ้าง ติดเรื่องนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะแบบช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย
ก็เห็นใจพี่วุ้นเส้นมากๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่ทำได้ก็คือไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนอืม
ครับผมแล้วก็สวดมนต์ภาวนาขอให้จับคนร้ายได้ไวๆจริงๆใช้คำว่าคนร้ายไม่ถูกเรียกว่าละเมิดดีกว่าแบบนี้นะมันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้ด้วยนะฮะอ่ะส่วนพวกเราคนซื้อก็ต้องดูกันดีๆว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอมเพราะบางคนเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ยอมจ่ายถูกกว่านิดนึง แต่ดันได้ของปลอมมาใช้เนี่ยอันนี้เจ็บ
ก็จะไม่คุ้มเลยเจ็บตัวเปล่าๆ
ใช่แล้วหน้าพังอะไรก็ว่ากันไปนะฮะอ่ะไปดูกันที่แรปเปอร์คนนี้สำหรับ
อืม
It's your boy ที เจ right here นะฮะ
อืม
สำหรับ your boy ที เจ นี่เขาก็เป็นแรปเปอร์ชื่อดังอยู่แล้วนะครับเพลงดังเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่ากักตัวเนี่ยน้ำหนักขึ้นแล้วก็มันส่งผลในเรื่องของ
ค่ะ อืม
performance ในเรื่องของการโชว์ด้วย
แบบสุขภาพต่างๆบางทีร้องเพลงไปสองเพลงสามเพลงเริ่มเหนื่อยแล้วแล้วเพลงพี่ทีเจคือแรปหมดเลย
อืม แล้วแรปนี่มันต้องใช้ entertain แบบพลังในการ
ใช
entertain มากๆเลยนะฮะซึ่งตัวเขาเองบอกเดี๋ยวจะกลับไปฟิตหุ่นเหมือนเดิมและขอลดลงมาหน่อยแล้วกันสำหรับน้ำหนักนะฮะรวมทั้งใครที่รอคอยผลงานนี่อัลบั้มเต็มเขาบอกว่าเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนในปีนี้นะฮะซุ่มทำมาสามปีนะครับ
่ ค่ะ โอ้โห
ฤกษ์งามยามดีในการปล่อยก็อยู่ช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเอง
ค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้อันนี้มีคนจับจิ้นพี่ทีเจกับพี่ออฟปองศักดิ์เออ
จัดมาเป็นรูปที่เขาอยู่บนเวทีด้วยกันโอ้โห
ครับผม เรียกว่าเคมีเข้าขากันได้
หน้าใกล้โอ้โหหน้าใกล้มากคือแบบเอ็มเห็นแล้วยังตกใจเลย
เอออ่ะลุ้นขึ้นหรือเปล่างานนี้เดี๋ยวไปฟังหนุ่มทีเจเขาว่ายังไงอ่ะฟังกันฮะ
จะมาแล้วคือสิ้นเดือนนี้จะเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าภายในเดือนประมาณเดือน แปด เดือน เก้า น่าจะได้ฟังกันเต็มๆ ทุก streaming platform แล้วก็จะมี ซี ดี มีไวนิลมีเทป มีอะไรต่างๆ ก็ติดตามดูด้วย คิดว่ามันจะมีเพลงที่แบบคนไม่เคยได้ยินผมพูดอะไรเงี้ยครับ หลาย ๆ เพลง เขาไม่ได้จริงจังเขาเล่น เขาเล่นครับมันเป็นการแสดงครับอืม ใช่ครับผมผมเคยทำเพลงเพลงให้กับพี่ออฟแล้วก็ไป feat ด้วยแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาด้วยครับเออก็ปกติครับคือปกติผมก็เห็นเขาแซวอย่างนี้กับคนอื่นด้วยนะใช่ผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติความ friendly ของเขาอะไรเงี้ย
อยากถามพี่ดีเจว่าอะไรติดคอเหรอคะเมื่อกี้
อ่าปีกครับผมรอยสัก
โอเค
นะฮะมันสยายเต็มคอไปหมดเลยนะ
เอ อก็เป็นแรปเปอร์หนุ่มที่จับตามองเลยนะคะกับอัลบั้มเต็มของเขานั่นเองไปต่อดีกว่าอัปเดตกันสักหน่อยสำหรับละครทางช่องของเรานะคะนี่คือเรื่องของหลงเงานั่นเองเป็นฉากที่เห็นว่าปะทะอารมณ์กันกับสองนักแสดงเลยนะ
อืม ครับ ใช่ อืม
นี่คือพี่บีธีรพงศ์ค่ะกับพี่มีพิสมัยต้องบอกว่าโอ้โหนักแสดงฝีมือระดับเทพ
ระดับพักการ
เทพเทพเลยนะคะโดยงานนี้ค่ะเป็นฉากที่ทุกคนในบ้านบ้านเนี่ยชื่อว่าเพชรเมคาต้องมายืนรอรับขบวนเจ้าสาวนะคะที่หน้าบ้านอย่างตื่นเต้นแต่ก็มีความกลาหลค่ะของเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวรวมไปถึงความลับที่อยากจะเปิดเผยเรียกว่าฉากนี้นั้นมีความเข้มข้นมากๆส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมได้ในละครหลงเงาค่ะ
อืม
ฉากที่ต้องปะทะกันเป็นไงบ้างคะมิ
แหมไม่ถูกกันเลยนะ ไม่ถูกกันเลยค่ะ ดีว่าได้หนูเข้ามาเล่นหนูพิมพ์เข้ามาเล่นนะฮะเขาก็มีฝีมือ การโต้ตอบกันมันก็ไม่ไม่ไม่มันตรงกันดีเนาะคล้ายกับว่ามันอะไรอะคล้องจองกันค่ะ
โหแล้วบทนี้แบบ
อืม
อ่านบทแล้วลำบากใจมากๆเพราะว่าเป็นบทที่ต้องด่าทอกันแล้วมีฉากแบบถีบ ถีบกันตบตีกันซึ่งซึ่งมันก็เล่นยากมากอยู่แล้วด้วยอะค่ะเราเล่นคู่กับมีเนี่ย คือมันยากขึ้นไปอีกอะ
วันนี้ก็ ยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ครับชิวๆยกเว้นซีนเมื่อสักครู่นี้ครับอันนั้นอันนั้นค่อนข้างยากนิดนึง เพราะเราใช้ นักแสดงเด็กจริงนะครับแต่ว่าโชคดีที่ว่า
เออเป๊ะเลยค่ะเหมือน
เหมือนกับว่า เป๊ะเลยครับเหมือนเขาเหมือนเขารู้คิว
พอถึงจังหวะที่เขาร้องเขาร้องเลย
ใช่ครับ
คือบทสนุกมากเลยค่ะแค่คือเราเป็นนักแสดงเราไม่น่าจะตื่นเต้นแล้วแต่พออ่านบทตื่นเต้นแล้วบทเข้มข้นแล้ว มันมันหักมุมในทุกๆตอนโดยเฉพาะของพัทของอินดี้ เขาไปเจอกับอะไรมาเยอะแยะมากมายต้องติดตามจริงๆนะคะในหลงเงาค่ะ
โอ้โห เรียกว่าเดือดนะ
ใช่รอดู
ซีนนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะ
ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปเก็บตกหลังกล้องกันแต่วันนี้มีพิธีกรรับเชิญ
อืม ใครวันนี้
เป็นสาวที่เราเพิ่งนำเสนอข่าวของเธอไปเมื่อกี้แล้วเธอบอกว่าตัวเธอเองไม่เรียบร้อยด้วย
<laughs> โอ้โห คุณหยาดทิพย์เหรอ นี่รู้เลย
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ
อยู่กันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Pop News วันนี้กับช่วงเก็บตกหลังกล้องนั่นเอง
ฮะวันนี้คุณออฟฟี่เขามีพิธีกรคู่หูคนใหม่นะฮะคุณหยาดทิพย์นั่นเอง
คนนี้ สวยเป็นพิเศษด้วย
สวยมากนะครับช่วงที่หนึ่งเรานำเสนอไปแล้วไงคราวนี้เนี่ยเขาจะพาทัวร์เที่ยวเมืองมาริกานั่นเองนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับจะเป็นยังไงดูกันเลย
อ่า ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นออฟฟี่คนดีคนเดิมนะครับ แต่ว่าพาคุณผู้ชมครับ มาเที่ยวผ่อนคลายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลงแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับออฟก็อยู่ที่เมืองมาริการอสหนึ่งสองสี่เพราะวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสุดพิเศษมากๆ เรามีนัดกับนักแสดงสาวอีกหนึ่งท่าน ที่เขาจะพาเราไปเยี่ยมชมเมืองประวัติศาสตร์ที่อยู่ข้างหลังนี้กันนะครับ ว่าแต่คุณผู้ชมสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเขาเป็นใครถ้าพร้อมแล้วตามออฟฟี่ไปดูกันเลยดีกว่าจ้า
แม้วันนี้คุณออฟฟี่ของเราจะพาไปบุกเมืองมาริกากันเลยทีเดียว แต่เอ๊ะนักแสดงที่ว่านั้นจะเป็นใคร ต้องตามออฟฟี่เขาไปนะคะ ว่าแต่ว่ามาเมืองโบราณทั้งทีคุณออฟฟี่เขาก็เลยพาไปกินก่อนค่ะ ก่อนไปเจอแขกรับเชิญ ว่าแต่ว่าของที่กินนะคะ อร่อยไหมคะคุณออฟฟี่
อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าเราจะมีดาราสาวสุดสวยนะครับมาเรามาเดินชมนะครับ ตลาดน้ำของที่มาริกาแห่งนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้แล้วครับตลาดทิพย์ราชปานั่นเองสวัสดีค่ะ แล้วเขาจะพาเราไปกินแต่วันนี้ฮอฟฟี่จะเป็นป่าเขานี่เงิน
เงินโอ้โห
แต่ที่นี่เขาไม่ได้เรียกว่าเงินนะเขาเรียกว่าสตังรู
อ๋อ
เออเป็นเงินของโบราณ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นว่าแบบอยากไปแบบว่าเดินเป็นแบบว่าคาเฟ่เปิดใหม่
ใช่เป็นคาเฟ่เปิดใหม่อันนั้นอ่ะก็จะมีขนมมีอาหาร ที่นี่คือแบบขนมไม่ได้สวยอย่างเดียวนะอร่อยด้วย
นอกจากจะมีขนมมีอาหารก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์ในการทำอาหารด้วยเป็นพวกเครื่องสารอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจเนอะก็คือแบบไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยเนาะ
ใช่จริงๆอ่ะไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะคะขับรถก็ไม่นานมาก
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับญาติเราเรียกว่าวันนี้เนาะมาครบแบบได้ทั้งอิ่มบรรยากาศดีแถมแบบว่าเจอแบบเหมือนรำลึกเมืองประวัติศาสตร์ใช่ไหม
คือมาที่เนี่ยคืออยู่ได้ทั้งวันเลยแล้วที่นี่คือสวยอ่ะอย่าชอบสวยทุกมุมค่ะ
ใช่แล้วก็เนรมิตให้พวกเราได้แต่งตัวแบบสวยๆหล่อๆแบบนี้
ได้แต่งตัวสวยๆแบบนี้นะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆคือแบบอาหารอะไรทุกอย่าง อร่อยมาแล้วสนุกแน่นอน
แต่กระซิบบอกเลยว่าราคาถูกมากๆแถมได้กินแบบว่าอาหารไทยแล้วก็อาหารโบราณที่แบบว่าหากินยากมากด้วยเนาะ
ใช่ค่ะจะมีอาหารอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยที่หากินหากินยากบางอย่างก็แบบเป็นแบบขนมโบราณอะที่มันแบบเราหาซื้อทั่วไปไม่ได้
โอ้เรียกว่าวันนี้มีความสุขมากๆต้องขอขอบคุณหยาดที่มาเป็นไกด์พาทัวร์เมืองมาริกาแห่งนี้ครับขอบคุณครับโควิดหายแล้วใครที่คิดถึงหยาดทิพย์ราชปาลก็อย่าลืมติดตามผลงานเขานะครับวันนี้ออฟแล้วก็หยาดนะครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมนะ
คงตื่นเต้นนะ เป็นเราอยู่กับพี่หยาดก็มีความแบบ
เฮ้ยจริงๆเป็นพี่พี่ก็เสียทรงเหมือนกันนะฮะลิ้นมันก็คงจะม้วนๆแบบนี้แหละ
<laughs> ใช่ไหม ก็รัวๆกันไปขออภัยแทนด้วยค่ะ
รอเรือรอลิงสลับกันไปมั่วซั่วกันหมดนะฮะสำหรับผมนี่ติดตามผลงานของพี่หยาดมาตั้งแต่ละครช่วงปีสี่เจ็ดเมื่อกี้เปิดดูปีอยู่ Love Strawberry ที่เล่นกับพี่ต่ายณัฐพลโอ้โหเรื่องนี้นี่คือตรึงใจจริงๆชื่นชอบมากแล้วก็เป็น
โอ้โห ดังโด่งดังเลยจริงๆ
เอฟซี
ค่ะ
พี่หยาดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะว่าสัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะขอบคุณเสื้อผ้าของผมด้วยจากบูตัสแบร์
อืม ค่ะ ของเอมนะคะจาก Avery Brand นั่นเองค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้เราจะลากันไปด้วยผลงานการร้องเพลงของสาวเอสเธอร์
คือต้องบอกว่าเป็นนางเอกแล้วไม่พอยังมาร้องเพลงอีกกับเพลงนี้เลยนะคะ
นางเอก อ่า
ประกอบละครเล่ห์เกมรักกับเพลงเสียงที่ไม่พูดไปค่ะ
ถูกต้องครับแล้ววันนี้อูเอมไปก่อนนะฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ Pop News วันอาทิตย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฉันไม่รู้และก็ไม่กล้า ไม่กล้าเลยที่จะพูดไป กลัวความจริงที่เธอจะรับไม่ไหว กับตัวตนของฉันที่เป็น ที่ยืนตรงหน้าฉัน ฉันเห็นตัวฉันเองอีกคน ผ่านกระจกเงา ที่มันสะท้อน ปิดบังทุกความรู้สึก ยังต้องทำว่า